ฮาร์ดี้วินและแพรงเกอร์พวกเขากลับมาทำงานกันอีกแล้ว ร้านนี้มันไม่ถูกขโมยด้วยตัวมันเองหรอกนะ ส่งของมีค่าทั้งหมดมานี่เดี๋ยวนี้เลย ส่งมาเลยนะ คุณคงไม่อยากมีเรื่องกับพวกเขาทั้งสองคนหรอกนะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเลยล่ะ แต่ดูเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์ แพรงเกอร์ต้องตื่นเต้นมากแน่นอน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันดูน่าสงสัยสุดๆเลย ที่รัก คุณเข้าใจใช่ไหมคะ คุณจะได้เป็นคุณพ่อมือใหม่แล้วนะ นี่เป็นข่าวที่ดีมากเลย พวกเขาจะได้เป็นครอบครัวสุดยอดวายร้ายกันแล้ว แล้วจะยืนกันอยู่ทำไมเล่า รีบปรบมือสิ ให้ดังๆเลยด้วย ไปกันดีกว่าครับที่รัก คุณต้องเหนื่อยมากแน่เลย พุงของฮาร์ดี้วินใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวันเลยอะ แต่คุณแม่ตั้งครรภ์ก็มักจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละ เอามือออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะแพรงเกอร์ นายกำลังรบกวนลูกของพวกเราอยู่รู้ไหมที่รักครับ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ พอกันที ฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่า ดูเหมือนว่าครอบครัวนี้จะทะเลาะกันแล้วล่ะ แต่แพรงเกอร์ก็มักจะเป็นคนโดนเสมอเลย นี่คุณหมอครับ วันนี้พวกเรามีนัดกันนะครับ เก้าอี้ตัวนี้นั่งไม่สบายเลยอะ เร็วหน่อยสิครับคุณหมอ เอามือออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ไม่นะท่าทางคุณหมอจะมีปัญหาแล้วล่ะ เคสเนี้ยแย่มากเลย สงสัยคุณพ่อต้องจัดการหน่อยแล้ว ฮาร์ดี้ฟังให้ดีนะครับ เราต้องการอัลตราซาวด์เดี๋ยวนี้เลย ได้เลยครับ ตอนนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ คราวหน้าคุณหมอก็คงไม่อยู่แล้วแล้วเนาะ ดูเหมือนเจ้าหนูน้อยจะขี้โมโหมาก ฮาร์ดี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่าไปสนใจเลยนะคะ ท่าทางเจ้าหนูน้อยจะไม่ชอบการอัลตราซาวด์นะคะ เขาได้เลือดของคุณไปเต็มๆเลยนะคะแพรงเกอร์ คราวหลังเนี่ยห้ามไม่ให้วายร้ายแบบนี้เข้ามาในโรงพยาบาลแล้วนะ คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ แล้วอย่าไปรบกวนฮาร์ดี้เลยล่ะ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ ที่รัก เอาขาคุณออกไปเลยนะครับ ฝันดีนะครับ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้คงจะฝันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าข้างหน้าของไฮดี้วินคือศัตรูตัวร้ายของเธอ อีกแค่นิดเดียวเจ้าแบดบอยจะได้รับการลงโทษอย่างสาสม อุ๊บ ความผิดของฉันเองอะนี่ไม่ใช่แบดบอยหรอกนะ แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะมีปัญหาแล้วล่ะ แต่การจักจี้มักจะช่วยได้เสมอ ดูเหมือนว่าเธอจะกลับไปฝันต่อแล้วล่ะ นายหนีฉันไม่พ้นหรอกเจ้าแบดบอย โดนนี่ไปเลย นี่มันใครกันเนี่ย ชัดเลย ดูเหมือนว่าฮาร์ดี้จะไปสู้กับใครอีกแล้วล่ะ นี่มันไม่ตลกเลยนะ ส่งมันมาให้ผมเดี๋ยวนี้เลย รีบกลับไปนอนเดี๋ยวนี้เลยนะครับ แบบนี้คุณก็คงจะไม่ละเมอแล้วล่ะ อะไรกันเนี่ย นี่มันเช้าแล้วเหรอ ไม่จริงอะ อรุณสวัสดิ์นะจ๊ะแพรงเกอร์ ทำไมฉันถูกมัดมือแบบเนี้ย ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ตื่นได้แล้วล่ะแพรงเกอร์ ดูเช้าวันนี้สิจ๊ะ ได้เลยที่รัก ถึงเวลาต้องคิดถึงเรื่องเปลของลูกน้อยแล้ว มันต้องอบอุ่นมากแน่นอน แพรงเกอร์ มาแล้วครับ ดูสิคะ นี่คือเปลของลูกน้อยของเรา แล้วพวกเราก็จะเอามันไปไว้ตรงนั้นแหละค่ะ ถ้าทางคุณพ่อคงต้องรับผิดชอบงานนี้แล้วล่ะ เขาต้องจัดการเก็บของที่นี่ซะก่อน เอาของที่ไม่ได้ใช้ออกไป แต่ดูเหมือนว่าพวกเราจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญด้วยล่ะ เขาเข้ามาอยู่ข้างในนี้ได้ยังไงกันนะ โอ้นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย ฉันต้องรีบจัดการพ่อหนุ่มคนนี้ด่วนเลย ที่รัก คุณทำแบบนั้นกับแขกของเราได้ยังไงกัน เขาน่าสงสารมากนะคะ รับชาหน่อยไหมคะคุณผู้ชาย ทำตัวตามสบายเลยนะคะ ส่วนแพลงเกอร์นั้นเขาไม่ได้รับเชิญมางานปาร์ตี้นี้หรอก เขายังคงต้องทำความสะอาดต่อไป ดูเหมือนฮาร์ดี้จะเป็นแม่บ้านที่ดีมากเลย เธอพาพ่อหนุ่มคนนี้มาทัวร์บ้านของเธอด้วย
Hmm?
นี่มันไม่แฟร์เลยอะฮาร์ดี้ พ่อหนุ่มคนนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ดีสำหรับคุณแม่มือใหม่ เธอต้องใส่สร้อยแล้วก็ใส่หมวกด้วยนะ เขาเหมือนกับเด็กตัวน้อยเลยล่ะ คุณพ่อใกล้จะทำเสร็จแล้ว
Hmm?
เยี่ยมไปเลยค่ะที่รัก เร็วๆหน่อยนะคะ ดูสิจ๊ะ นั่นเปลใหม่ของหนูนะ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณแม่
Oh.
ฮาร์ดี้ แพรงเกอร์ อย่ามายุ่งกับการฝึกซ้อมของฉันสิคะ ลูกรัก พวกวายร้ายเขาต้องดูแลหุ่นของตัวเองอยู่เสมอ วันนี้ฮาร์ดี้กำลังเล่นโยคะอยู่ สิ่งสำคัญเลยคือความสงบภายในจิตใจของเธอ โอ้ฉันว่ามันเริ่มแล้วล่ะ
Mm.
พลังงานแห่งความโกลาหลเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกของวายร้าย มันดีมากเลยล่ะที่แพรงเกอร์คอยอยู่ดูแลเธอเสมอ ที่รัก วันนี้คุณคงเล่นโยคะไม่นานใช่ไหมครับ
No.
ท่าทางเขาจะมีปัญหาแล้วล่ะ ศัตรูของเขาชนะไปแล้วช่วยด้วย นี่มันผิดที่ผิดเวลาสุดๆเลย แต่ถ้าแพรงเกอร์ขอให้ช่วย ฉันมาแล้วจ้า ใช่แล้วล่ะ ฉันชอบพลังงานแห่งความโกลาหลแบบนี้มากเลย ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ ปัญหานี้ถูกจัดการเรียบร้อย ฉันมาช่วยแล้วค่ะแพรงเกอร์ คุณชอบสร้างปัญหาแบบนี้เสมอเลยนะ นี่เป็นสิ่งที่พวกเราจะกินกันในคืนนี้ตามสบายเลยนะคะที่รักนี่มันอร่อยมากเลยอะฮาร์ดี้เก่งเรื่องการอบขนมมากเลยนะนี่ชาของคุณค่ะนี่มันอะไรกันเนี่ยแพรงเกอร์ ฮาร์ดี้นี่รอยจูบของคุณเนี่ยครับ อย่ามาโกหกฉันนะ ใช่แล้วล่ะ นายไปอยู่กับแม่ของนายเลยไปดูเหมือนว่าอารมณ์ของคุณแม่ตั้งครรภ์จะเปลี่ยนแปลงบ่อยมากทำไมฮาร์ดี้ต้องโกรธขนาดนั้นด้วยอะ ฝากไว้ก่อนเถอะแพรงเกอร์ เลิกคิดเรื่องนั้นไปได้เลยนะครับฮาร์ดี้เดี๋ยวผมจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้คุณดูเอง ตอนนี้แพรงเกอร์เขามีรอยจูบ2อันแล้วล่ะ และดูเหมือนว่ามันจะเหมือนเป๊ะเลยตอนนี้คุณแม่ตั้งครรภ์อย่างฮาร์ดี้วินเธอเข้าใจแล้ว ชาของคุณมาแล้วค่ะที่รักเดี๋ยวฉันไปทำความสะอาดต่อเองนะคะ สกูตเตอร์มันเป็นยานพาหนะที่ใช้ดีมากแต่วายร้ายอย่างพวกเขายังไม่มีมันหรอกนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยแพรงเกอร์ฉันอยากได้แบบนี้บ้างนะคะ ถ้าที่รักของคุณขอแบบนี้คุณก็คงต้องทำให้แล้วเนาะ
Oh.
นี่ของคุณครับที่รัก แพรงเกอร์เสื้อ hoodie ของเขาเจ๋งมากเลยอ่ะฉันอยากได้บ้างจัง นี่พ่อหนุ่มถอดเสื้อออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วอย่าส่งเสียงดังเลยล่ะ ใครจะไปปฏิเสธวายร้ายแบบนี้ได้แล้วคำพูดของเขามันน่ากลัวมาก นี่ของคุณนะครับที่รัก ขอบคุณมากเลยนะแพรงเกอร์มันเหมาะกับฉันไหมอ่ะ แน่นอนสิครับพวกเรากลับบ้านกันดีไหมครับแต่ดูเหมือนว่าฮาร์ดี้จะยังอยากได้อย่างอื่นอยู่นะขนมมันดูน่ากินมากเลย นี่พ่อหนุ่ม เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยแต่คุณอย่าไปทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์อย่างฮาร์ดี้โกรธเลยจะดีกว่า
Hmm.
นี่ครับไม่ต้องขอบคุณผมหรอกนะครับขนมที่ถูกขโมยมาแบบนี้มันอร่อยสุดๆแพรงเกอร์ ฉันว่าเขาคงไม่ต้องการกางเกงแล้วละค่ะ นี่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยอดัมคุณโอเคหรือเปล่าคะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ พวกเขาก็มีลูกเหมือนกันเหรอโอ้น่ารักมากเลยอะขนมและสกูตเตอร์พวกนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับพวกเขานะฉันว่าคุณน่าจะทำของพวกนี้หายนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์มักจะเข้าใจกันและกันเสมอและมิตรภาพก็มักจะชนะทุกอย่างอดัมทำไมคุณดูซกมกแบบนี้เอามันมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะนี่คือของฝากจากพวกเรานะคะขอบคุณมากเลยนะจ๊ะสาวน้อยเธอน่ารักมากเลยอะคุณแม่ตั้งครรภ์นี่ก็เข้าใจยากเหมือนกันนะเนี่ย ฉันว่านายเอากางเกงของนายไปดีกว่านะพวก วันนี้เป็นค่ำคืนแห่งการดูหนังป๊อปคอร์นมันทำให้รายการทีวีสุดโปรดเนี่ยน่าสนใจขึ้นเยอะเลย ท่าทางเขาจะกินน้ำอัดลมเยอะไปหน่อยอู้ผมต้องไปก่อนแล้วล่ะ ฮาร์ดี้เดี๋ยวผมกลับมานะ
อะฮะ
Ho ho ho!
Ow.
ขอท้ายคุณแม่ตั้งครรภ์ด้วยค่ะ
Hmm?
แต่ดูเหมือนว่าคุณจะต้องรอนานมาก นานมากๆเลย ต้องรอไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย ฉันมาแล้วค่ะแพรงเกอร์ โอ้ไม่นะ ฉันต้องกลับเข้าไปก่อนแล้ว เดี๋ยวฉันกลับมานะคะ เรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆหรอกนะ และดูเหมือนว่าแพรงเกอร์เขาจะมีแผนแล้วด้วย ตอนนี้ปัญหาก็ถูกแก้แล้วล่ะ
Oh.
ฮาร์ดี้เธอพร้อมจะมาดูหนังต่อแล้ว ตอนนี้เธออยากกินน้ำอัดลมหน่อยแล้วล่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับ คุณกินน้ำอัดลมแบบนั้นไม่ได้นะ มันไม่ดีต่อเจ้าตัวน้อย แพรงเกอร์เนี่ยขี้หวงแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ เฮ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ
Hmm.
ฮาร์ดี้น่าสงสารมากเลย ดูเหมือนว่าเธอจะต้องการอะไรบางอย่าง แต่เธอก็ยังไม่รู้เหมือนกันน่ะ อยากกินไอศครีมหน่อยไหมครับ มันหวานมากเลยค่ะ เอามันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะแพรงเกอร์ แต่คงไม่มีคุณแม่คนไหนปฏิเสธดอกไม้ได้หรอกนะ ที่รัก นี่ของคุณนะครับ กลิ่นเหม็นมากเลยอะ ของเล่นคือสิ่งที่ฮาร์ดี้ต้องการ
Ho ho ho!
เอ้ย เขาน่าเกลียดมากเลย แพรงเกอร์เขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะ แต่สุดท้ายความช่วยเหลือก็มาถึง
Ooh.
Ha ha!
นี่พวก ทำไมนายดูเศร้าจังเลยอะ อยากกินพิซซ่าหน่อยแม่ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันไม่มีเวลาคุยกับนายหรอก แพรงเกอร์ คุณเนี่ยเป็นฮีโร่ของฉันเลย นี่มันตลกมากเลยล่ะ ตอนนี้มันน่าเศร้าอีกแล้วล่ะค่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
Hmm.
ถ้าทางฮาร์ดี้จะชอบผู้ชายคนนี้นะ แบบนี้เธอคงไม่เศร้าแล้วล่ะ ขอโทษทีนะพวก ฉันทำเรื่องนี้เพราะความรักน่ะ นายอยากหาเงินหน่อยไหมล่ะ
Ho ho ho!
ที่รัก คุณเอาไม้เบสบอลของฉันไปเลย ได้เลยครับที่รัก พวกเรามาแสดงกันต่อเลยดีกว่านะ นี่ของคุณนะครับ เต็มที่ไปเลยครับ พิซซ่างั้นเหรอ ไอเดียนี้เจ๋งไปเลยอะ บางทีฮาร์ดี้อาจจะน้ำหนักขึ้นนิดหน่อย แต่เธอก็อารมณ์ดีขึ้นแหละเนาะ ที่จริงแล้วไอศครีมเนี้ยมันก็อร่อยเหมือนกันนะ
Mm.
วันนี้เป็นค่ำคืนแห่งการปล้น ไม่มีใครมาช่วยนายหรอกนะ อย่าหวังไปเลย อีกไม่นานวายร้ายผู้นี้ต้องร่ำรวยมากแน่นอน ในเนี้ยพวกเขามีเงินเยอะเลยล่ะ นายเงียบๆหน่อยได้ไหมเนี่ยเด็กน้อย นายเริ่มทำให้ฉันกังวลแล้วนะ
Yeah.
จับได้แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าตำรวจจะมาแล้ว ตอนนี้วายร้ายคงหนีไม่รอดแล้วล่ะ ยังไงพวกเขาก็ต่อสู้กับกุญแจมือแบบนี้ไม่ได้หรอก แต่ฮาร์ดี้มีไอเดียแล้วล่ะ โอ้โหฉันต้องไปโรงพยาบาลก่อนแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะคุณผู้หญิง ไม่ต้องไปเข้าคุกแล้วค่ะ พวกเราต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนเลย ที่รัก ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยอ่ะ คุณนี่เป็นนักแสดงที่เก่งมาก เร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้เลยครับ ลูกของพวกเราจะคลอดแล้วนะ เย้ พวกเรามาถึงแล้ว แต่ดูเหมือนว่าคุณตำรวจจะมีงานด่วนเข้ามาแล้วล่ะ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ไปได้แล้วไซโย อันตรายจบลงแล้ว พวกเราหลอกคุณตำรวจได้แล้ว ตอนนี้พวกเขาก็กลับบ้านกันได้แล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่ามันเริ่มมาแล้วล่ะค่ะ อันนี้ของจริงนะคะ โชคดีนะเนี่ยที่โรงพยาบาลอยู่แถวเนี้ยฮาร์ดี้มันต้องเรียบร้อยแน่นอนครับ คุณต้องทำได้ ดูเหมือนว่าคุณพ่อจะกังวลมากเลยล่ะ ทำไมมันนานจังเลยนะ คุณแม่เธอมาแล้วล่ะ แพรงเกอร์ นี่คือลูกชายของพวกเรานะคะ ไม่จริงอ่ะ นี่มันทรยศกันชัดๆ โดนแล้วล่ะค่ะที่รักฉันล้อเล่นนิดเดียวเอง <laughs> ตอนนี้ดูลูกชายของเราสิคะ เจ้าหนูน้อยคนนี้ต้องมาพร้อมความโกลาหลแน่นอน ดูเหมือนว่าพวกเราจะโดนเซอร์ไพรส์แล้วล่ะ สุดท้ายครอบครัวนี้ก็ได้อยู่พร้อมหน้าแล้ว พวกเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ